ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลย Powerpay Powerful Payment นะครับเพจเติมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดมา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับการันตีเลยนะครับว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็มี Facebook นะครับ Powerpay แอดไลน์ Powerpay นะครับเพื่อนๆ อ่ามาดูวิธีการเติมบ้างนะครับก็หนึ่งครับทักแชทไปหา Powerpay สอง พิมพ์ว่าเติมเกมนะครับระบบจะส่งปุ่มราคาให้ สาม กดปุ่มร้านค้าแล้วเลือกเกมที่ต้องการเติม สี่ เลือกราคาไอเทมหรือโปรโมชั่น ห้า เลือกเสร็จแล้วกดตรงรถเข็นสั่งของได้เลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว Reborn ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนมาชมคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะโอเควันนี้เราอยู่กันในเกมเดิมนะครับ HITMAN REBORN นะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละคร เอส อาร์ นะครับไต่ rank นะเฉพาะ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เอส เอส อาร์ เนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละคร เอส อาร์ เท่านั้นนะครับเนื่องจากแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับตัวละคร เอส อาร์ นะครับควรใช้ตัวไหนดีพี่กด rank ตัวไหนโหดสุดอะไรเงี้ยโอเคผมก็จะมาสรุปให้ในคลิปนี้เลยนะครับบอกสรรพคุณแต่ละตัวเลยละกันนะฮะโอเคไหม แบบที่นิยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็จะอันดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่นออนไลน์เลยนะครับเพื่อน พี วี พี แบบไทม์ไลน์แบบจริงๆเลยนะฮะ เออ โอเคนะครับ ไปดูตัวละครแรกกันเลยนะครับที่แนะนำมากๆนะครับและเชื่อว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของ เอส อาร์ เลยก็ว่าได้นะใน พี วี พี นะก็คือตัวนี้เลยครับเจ้าเบลเฟกอร์นะครับเพื่อนเนื่องจากตัวนี้นะครับมันมี skill นะครับ stun เยอะมากๆนะครับแล้วมันเป็นตัวที่ตีไกลนะครับเพื่อนๆอ่าตีไกลมากๆเลยนะครับยืนอีกฝั่งหนึ่งโจมตีมาอีกฝั่งหนึ่งโหแบบโดนอะ โคตรโกง ก็คือตัวนี้มันเน้นโจมตีด้วยนะครับโจมตีเนี่ยมันอยู่ในเกรด S เลยนะเพื่อนๆรับรองความโหดได้เลยใน พี วี พี แถม skill stun เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเข้าใจไหม แบบโหดอะแนะนำเลยครับตัวละคร เอส อาร์ ตัวนี้นะครับเบลเฟกอร์ครับถ้าคุณมีคุณปั้นเลยนะครับแนะนำเป็นอย่างมากนะครับมาดูส่วนถัดไปโครมครับเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากตัวนี้เนี่ยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับมันเป็นตัวแจกฟรีใช่ไหม อ่า และแถมมันแบบ แจกกล่องด้วยนะอุปกรณ์ของมันน่ะก็คือแนะนำเลยครับมันเป็นตัวละครสายตีแรงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันแจกตรงนี้นะครับกิจกรรมนะฮะ นี่วันที่สองได้อีกนะครับแล้ววันที่ห้าก็รับกล่องไปนะครับกล่องอาวุธของมันก็น่าจะเป็นนกฮูกแหละนกฮูกสายหมอกนะครับ อืมเป็นตัวละครการตีเกรด S เลยนะครับเพื่อนอ่า โหดเลยทีเดียวครับลองไปใช้ดูครับแล้วแบบ ถ้าเข้ามือก็จัดเลยนะครับ พี วี พี โหดมากครับ อ่ามาพูดถึงสองตัวนี้กันบ้างครับซาวดะซึนะนะครับก็แนะนำเลยครับเพราะมันเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายอยู่แล้วนะครับซาวดะซึนะเนี่ยส่วนซันซัตเนี่ยอืมถ้ามีสองดาวก็ควรใช้ซันซัตครับเพื่อนๆนึกออกไหม คือมันซาวดะมันปั้นง่ายเพื่อนๆมันเลยเก่งไงมันแจกเยอะนะครับอืม แลมโบ้แลมโบ้เป็นตัวที่ตีไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่มัน stun เยอะมากๆเลย ถ้าใครเล่นเป็นน่ะจะโหดนะครับแลมโบ้ตัวนี้นะครับ pvp เพราะว่ามันจะเอาไว้แบบ stun น่ะ และให้คนอื่นมาต่อยต่ออะไรทำนองนี้นะครับส่วนซาวดะเรียวเฮนะครับไม่ค่อยเห็นคนใช้กันเลยนะครับใน rank ก็ไม่แนะนำดีกว่าครับซาวดะเรียวเฮนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้นะส่วนสแควโร่เนี่ยเป็นตัวที่ skill เนี่ยโดนค่อนข้างยากนะครับแล้วก็แบบ ต้องคนเล่นเป็นน่ะถึงจะเล่นโหดก็ไม่แนะนำแล้วกัน อืม ส่วนไอโกคุเดระเนี่ยกับยามาโมโตะเนี่ยผมว่าแม่งเก่งเลย โกคุเดระก็คล้ายๆเบลเฟกอร์นะครับเพื่อนเป็นตัวที่แจกฟรีด้วยอีกต่างหากนะเออ ยามาโมโตะก็โหดใช้ได้เลยครับ โกคุเดระนะแนะนำเลยเพราะว่ามันตีเหมือนเบลเฟกอร์ตีไกลด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ stun เยอะนะครับปล่อยออกมาก็ stun แล้วนะอะไรทำนองนี้ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อธิบายเกี่ยวกับตัวละคร เอส อาร์ นะครับว่ามันแบบสไตล์การเล่นของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงและความนิยมเนี่ยเออมันเป็นยังไงกันบ้างนะผมก็มาพูดแล้วนะครับสรุปว่าเบลเฟกอร์โครม แนะนำเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็สวดะซึนะโยชิก็น่าจะใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับและปั้นง่ายๆมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ